ใบหนึ่งมีหกตัวคือมีสองตัวเป็นหกหกแล้วใบหนึ่งมีสองตัวเดียว
นั่น
หนึ่งว่าท่านออกมาเยอะตุ้ยตีเมี่ยนขึ้นยัง
นั่น ออกแล้วตีแม่นเต้ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็อยู่ที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ
นอนนอนนอนฝันนะฝันนะ
แอดพามาตามนะคะ
นอนมาแล้วนอนเหมือนยังออกมาเขาแม่ถามฝันเนาะ
เลข เลขบ่เข้าหลายงวดแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาก็ตามเบิ้งเรื่อยๆนะคะ หามันแมน ฝันไปก่อค่ะ
กำลังสินอนครับถาเบิดหนึง
โอ้นอนนอนนอน
ออกมา
เดี๋ยวสิมาถามเด้อ
ว่าหรือไหม
ค่ะ เอาสร้างเล่าสินอนก่อนว่าสั่นให้เราฝันก่อนว่าสั่น
อยู่กับปูตี
ค่ะเพิ่นอยู่กับปูขอปูในเด้อ เด็ดเด็ดรอดเด้อนอนแล้วจักงีบไปเพิ่นก็มาบอกดอก
พลาดแล้วแต่เก่า
ค่ะ ไปติดตามกัน ข้างในน้ำกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้ค่ะ ไปถามตะปืดตะปืด
เดี๋ยว
ว่ายังไง
ก่อนเป็นยัง
ได้ตัวไหนคะ
คือบ่ไปนาได้
อันได้ท้องอึ้งอยู่ครับ ตอนนี้พระท่านได้เลขวัดดอก
บ่ได้จากอึ่งบ่จ้ะ
ครับ มันอึ้งมันมาสองมือแล้วก็ชับพลิกกันดูหลวงพ่อตรงได้ห้าสิบเจ็ดผมได้สามกับศูนย์
โอ้ นั่น
เห็นมาเหมือนกันเมื่อคือกัน
ค่ะ
ผมก็เลยสั่งลอตเตอรี่แล้วเข้ามาในวัดเอาสามกับศูนย์มาเลย
สามศูนย์
ครับเลขอึงแต่มันออกห้าน้อยไปแล้วออกสาม
ค่ะ
ไปไฟฟ้า
ศูนย์สามรอบเจ้าเห็นบ่
ไฟฟ้าดิ
ปิดเครื่องก่อน
ฮะเจ้าเห็นบ่
ปิดเครื่องก่อน
เจ้าเห็นมันออกห้าน้อยบ่ หกสามศูนย์แล้วก็สามศูนย์แล้วอีกน้อยก็สามศูนย์
อ๋อจ้า
อ๋อ
นั่นแหละเออ
เห็นเห็นค่ะ
บ่
นั่นแหละมันออกไปแล้วนะเห็นเลขอึงวันนั้นพอดีเลย
เห็นเลขอึ่งวันนั้นพอดีเลยติ
เลขใหญ่กับเป็นไปได้คือเก่า
วันที่ห้าน้อยออกกันละ
จ้า
ตาเปิดได้ซื้อบ่
ไม่ได้ซื้อแล้วโอ้เสียดายเด้อ
เอาเอาไหมก็ได้ดอก
บ่เอามันเหลือสองน้อยไม่อยากซื้อแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันเหลือสองน้อย วี ไอ พี บ่ขายแล้วเด้
อ๋อบ่
เต้
วี ไอ พี บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
เอาไปทางสั้นบ่
เออลองกดคอยเบิ่ง วี ไอ พี บ่มีขายแล้วเด้
อืม
วี ไอ พี เราเศร้าแล้วเราขาดทุน
เอา
เหลือสองน้อยมันรุ่นบ่ดีแล้วมมวนแล้ว
เจ้าซื้อของอันใดเนาะบาทนี่คือขาดทุนเนาะ
อ่ามันบอกออกจะเลขเดิมเลขเดิมเจ้มันเลขขาดทุน
อืม
ขนาดโอ้ยเจ้ามือยังขาดทุนแล้ว
คนซื้อ
เขาจะกินอย่างละเออคนซื้อมันก็หลายแล้วมันก็กินไปหลายดอกเด้มันแม่นถูกทุกคนทุกมือ
อ่า
ตะปืดสามตัวที่เห็นอยู่อึ่งอ่างได้ปะหรือว่าได้แต่สองตัว
บอกบ่มีครับมันมีแค่สองตัวอยู่เดี๋ยวนี้
หลวงพี่โต้งเห็นหาเจ็ด
ครับ
ตะปืดเห็นสามศูนย์
ครับ
อึ่งตัวเดียวกัน
มัน
ไม่เหมือนกัน
เอื้องตัวเดียวกันบ่
สามตัวพระท่านคอดมากครับ
อ๋อสามตัวเพันยังบ่ขอดเนาะค่ะ
ครับ
เมื่อแต่เพื่อนเอื้องตัวเดียวกันติ
อึ้งตัวเดียวกันนั่นแหละครับ
แต่ว่าเห็นเห็นบ่คือกัน
บ่คือกัน
อืม
จับหงายท้องขึ้นแล้วศูนย์มากกลางอยู่กลางตัวมันเลยกลางท้องมันเลย
เตเอื้องตัวนั้นย่างบ่จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันอยู่นั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งมื้ออื่นถึงจะเห็นเดี๋ยวนี้มันไปเลี้ยงไปเสี่ยงแล้วมันหนีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
มันไปใส่บ่หูอ่า
เขาสิมาทุกมื้อ
อ่ามาถึงหมู่บ้านอาจารย์เห็น แต่ผมไม่เห็น ผมว่าจะไปจับดูเบิ้งดูอยู่
อืม ค่ะ
ถ้ามันออกสามศูนย์ที่เดิมแล้วก็ทุ่มอย่างเดียวเลยที่นี่ เชิญโยมนะครับข้างในมีธูปเทียนอยู่ที่หน้าปู่นะโยม จุดได้เลยครับอยากขออะไรก็ขอได้ถ้าจะมาเอาเลขก็มาเอาที่ channel ทั้งหลายนี่ครับ
แต่เพื่อนแล้วเว้าดีดี
ถ้าจะเอาเลขดังก็มาเอาที่ channel ทั้งหลายนี่ครับ พระอาจารย์ไปเรียนหนังสือเนี่ยครับถ้าใครอยากได้เลขดังมาเอาได้เลยตอนนี้ channel กำลังพร้อมอยู่ ครับ เนี่ยครับ <coughs> ขอไปได้เลยขอจาก channel ไปได้เลยยังไงเขาก็เอาไปลงให้อยู่ดี ถ้าขอสดๆนี่ยิ่งเฮงเอาเลย เจ้ามาสอง channel ชนกันไม่ต้องทะเลาะกันเด้อเจ้าไปทายเมน
ไม่แน่แล้วไม่แน่
โอ้มากับเลขสองกัน
เอาเลย
สีพากันรีไปใจเห็นรถมาน้ำคือเขา
เอ้ยเจ๊
เอากะที่เอารถ
เอา มาถ่ายพญานาค
เอารถมาเฮงดิ
มาถ่ายรถขึ้นพญานาคโอ้พญานาคขึ้นรถ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปเอา
เมื่อวานเจ้ไปโดนผู้ตาบ่
ไม่ค่ะ
อ๋อแล้วมันนี่ไม่ได้ไปเมื่อวาน
เมื่อนี้เมื่อนี้ไปแต่หมู่บ้านมาได้ไป
ไม่ค่ะเมื่อวันนี้ไปมาแล้วค่ะ
อ๋อไปมาแล้ว
ค่ะ
เมื่อเช้าผมก็ไปไปหาซื้อหวยบ่บ่ไม่บ่มีมาท่านมาขาย
เว้ยลอตเตอรี่เขาก็มาเมืองใดหั่นเนาะวันสวยๆสองสามเจ้าอยู่ลอตเตอรี่มาบางนึงนะจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ท่านมาบ่เมื่อเช้า
ไหนตะเปิดได้กี่ใบแล้วสามศูนย์น่ะ มีเท่าไหร่เอาหมดอีกบ่
บ่มีเท่าไหร่ก็เอาหมดแล้วเว้ย
สามศูนย์น่ะ
นั่นแล้ว
เห็นคักแมันบ่
หันคักอยู่ครับชัดเจนเลยแล้วโอ้ย
โอ้ ไหนไหนโชว์หน่อย พอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้
ก็เปิด
นี่ครับ
ลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เหมา
ดูด้วย
นี่ครับนี่นี่นี่
หมด
อ๋อสามศูนย์นะคะ ของ
ศูนย์สามศูนย์
สองสองห้าศูนย์สามศูนย์สองสองแปดศูนย์สามศูนย์
อ่า นี่ครับ
เห็น อยู่ทองอึ้งสามศูนย์
ครับแต่มาอีกก็เอาอีกอยู่
อ๋อ มีอีกเอาอีกแม่นบ่ค่ะ
เอาอีกแล้วลอตเตอรี่ไม่เอาเลยแล้ว
มันมันใจคักแล้วบ่ตะเปิด
มันแล้วมันมันออกโอ้ยตัวใหญ่พักก็เลขศูนย์ที่ท้องอึ้งเนี่ยนะ
อืม
เลขตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ตัวชัดเลยล่ะที่
ชัดเลยแล้ว
อ๋อ นี่ค่ะ ตะเปิดให้แนวทางมาเนาะ ถ้าผู้
แนวทาง
ไม่รู้ใครมักโดยผมก็ซื้อกับผมถ้าใครไม่มักก็ตามสะดวกเลย
ใดมัก ค่ะ ค่ะค่ะ
แหม่นเราบอกให้ดีดี
เนาะค่ะ
เราเว้าดีอยู่
ถ้ามาก็เอาตามเรา
ถ้ามากะตาม
ถ้ามักก็ตามถ้าไม่มักก็ตาม
ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเอา
ค่ะ
สะดวกเลย เจ้าเห็นตัวไหนเจ้าก็เอาตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
จ้าแมนค่ะ
ห้ามกันไม่ได้ดอกของจังซี่จะเห็นไม่เหมือนกันเด้
จ้ะ
ถ้าหลวงพ่อตรงเห็นห้ากับเจ็ดเด้อเราก็เอาพิจารณาน้ำ
สำหรับหลวงพ่อ พ่อโต้ง
หลวงพ่อตรงเห็นห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
เห็นทองอึ้งนั่นแหละ มันจะเป็นเลขห้าไปไหนไหนมันตัวสามจังซี่ไหม
สำหรับตับ อืม
มันก็แล้วแต่คนเห็นเนาะค่ะ
เอา คน เห็นต่างเห็นต่างค่ะ
อ่า มือที่ผมเห็นตอนเช้าตอนแรกมันออกห้าน้อยเลยสามอย่างเลยสามอันเลย
อืม
สามหนึ่งสามศูนย์แล้วก็หกสามศูนย์แล้วก็สามศูนย์อีกโอ้ย
จะได้เตะตะปื้อจะได้
เสียดายแล้ว ถ้างั้นก็ถูกสามศูนย์อย่างเดียวนะถ้าเกิดเห็นแล้วไปซื้อนะเอาไปซื้อฮานอยซะหน่อยนะเอ้ย
ค่ะ
<laughs> เราเสียดายห้าน้อย
เสียดายแน่เสียดายฮานอยน่าดูเลย มันออกทั้งหมดแล้ว
แล้วจะมาออกหวยใหญ่อีก
ครับนี่จะออกหัวใหญ่ครับ
จะมาออกรัฐบาลอีกละตะเปิด
ครับใช่
มันก็เป็นไปได้หมด
เป็นไปได้หมดแล้วครับตอนนี้เขามาให้แล้วมันก็เห็นเป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขามาให้อยู่ท้องอึ่งแล้วมันก็เห็นเป็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับแนวทางตาเปิดนะคะ เพิ่นให้มาเพิ่นเห็นอยู่ท้องเอื้องนะคะ
อ่า ครับเห็นอยู่ครับท้องอึ่งตัวเดิมน่ะตัวที่ออกสามแปดน่ะ
สามศูนย์เนาะตะเปิดเนาะ
อ่า
ค่ะ เห็นสามศูนย์
เห็นสามศูนย์
นี่คือแนวทางของตะเปิดถ้ามักถ้าชอบเนาะ
ครับ
ถ้าชอบก็ให้ ลงทุนตามตะเปิดเลย
อ่า
ถ้าบ่มากกับพาน
ถ้าบ่ชอบ บ่มักก็ผ่านผ่านไปเนาะตะเปิดเนาะ
หรือว่าจะ ชอบตัวที่หลวงพี่โต้งเห็นตัวใดก็จ้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ห้า
อ้าวคือเขียนสี่เก้าเลขอีหยังนะ
บอนี่จะล่องเขียนไว้เบิ้งมาห้าน้อยมันจะดีไว้ไม่แรงเลย
อ๋อ อันนั้นฮานอยอ๋อ
ค่ะ ตะเปิดนี่เราก็เซียนคือกันห้าน้อย
ทั้งฮานอยทั้งรัฐบาล
ทั้งรัฐบาล
ค่ะตะปือเพิ่นก็ให้แนวทางเนาะค่ะแนวทางที่เห็นอยู่ท้องอึ้งอ่างนะคะ
ตะเพิด ท่านก็ เล่นหมด
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเห็นสามศูนย์เนาะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ที่ให้แนวทางขอให้
ขอให้ channel เอาไปปล่อยแล้วได้เงินเยอะๆเขากดไลค์มาสักแสนไลค์
รวย โอ้ยสาธุ
ครับ
เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณนะคะ
ครับกดติดตามมาสักแสนไลค์
ค่ะ ค่ะแนวทางตะเปิดนะคะ อยู่ที่วัดจุมศรีพัฒนารามค่ะ ถ้ามักถ้าชอบน้ำเล่าเราก็บอกว่าการลงทุน ถ้าบ่มักบ่ชอบ ค่ะผ่านผ่านไปนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อร่ำรวย งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหก สิบสามนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ